บอกเลยว่าคันนี้คุ้มสุดคุ้มนะครับ ใช้เงินออกรถแค่ เก้าสิบ บาท และโคตรประหยัดน้ำมันผ่อนแค่ หกพันเจ็ดร้อย บาท และประกันป หนึ่ง ยังเหลือถึงปีหน้า สวัสดีครับ พบกับผมครับ ปูนสุวรรณโณออโต้ค่ะ คันนี้คุ้มสุดคุ้มนะครับ ใช้เงินออกรถแค่ เก้าสิบ บาท และโคตรประหยัดน้ำมันผ่อนแค่ หกพันเจ็ดร้อย บาท และประกันป หนึ่ง ยังเหลือถึงปีหน้า ใครอยากได้ต้องคันนี้เลยครับ TOYOTA YARIS เครื่อง พันสองร้อย ตัว E รถปี สิบแปด และเลขไมล์แค่ สี่หมื่น โลนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูกันเลย คันนี้บอกเลยว่าไม่เคยโดนชน ชนหนัก น้ำท่วมผิวความไฟไหม้กลับมาบอกเลยว่าไม่มี แล้วไฟหน้าบอกเลยว่าเป็นตัวของ Yaris Ativ ทรงซีดานยังสวยยังใสนะครับ ไฟนะไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีรั่วนะครับ มาดูห้องเครื่องกันดีกว่าว่าเครื่องเป็นยังไงนะครับ เปิดได้แล้วนะครับ ห้องเครื่องนะ ใครที่ผมบอกก่อนว่า เป็นรถนะครับประจำตำแหน่งผมเองก็เลยทำประกันป หนึ่ง ไปให้เลยนะครับ ใครอยากได้บอกเลยว่าโคตรจึ้งโคตรจวดแล้วผมรักษาโคตรดีแต่ห้องเครื่องนะครับยังไม่ล้างนะครับ บอกเลยว่าสวย ห้องเครื่องแค่นี้ก็สวยแล้วนะครับอ่ะแบตนะครับใหม่ๆนะครับแบตใหม่ๆลูกใหม่ๆนะครับเครื่องดีๆเครื่องพันสองเครื่องตัว E ประหยัดน้ำมันหาที่จอดก็ง่ายนะครับคันนี้คานนงคานหน้าเดิมนะครับ แล้วก็นะครับแผงกันความร้อนก็เดิมนะครับ ไม่มีขาดเห็นไหมหมุดอยู่ครบเนาะเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับรอยมาร์ครูกลมๆเนี่ยยังอยู่ครบเลยนะครับไปดูกันต่อ และคันนี้ผมบอกก่อนว่าให้บริษัท Full Inspection ตรวจให้แล้วนะครับ นี่ติดสติกเกอร์มาให้เลยว่าตรงคันนี้ตรวจมาให้แล้วนะทุกคน นะครับตรวจให้แล้วนะทุกคน มาครับมาที่ตัวล้อคันนี้บอกเลยเป็นล้อโคตรสวยนะครับนะแม็กนะครับเป็นแม็กเดิมโรงงานนะไม่มีแบบรอยขีดรอยข่วนรอยเกยฟุตบาทไม่มีนะครับคันนี้แล้วก็ยางนะครับเดิมๆสวยๆเลยนะไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างเรียบร้อยแล้วนะครับมาดูภายในกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับบอกเลยว่าคันนี้เด็ดที่ภายในนะครับเป็นสีดำนะครับตัดสีแดงนะครับโคตรสวยเป็นสีของ TOYOTA YARIS ตัว Limited คันนี้แบบสุดๆเลยและคันนี้นะครับ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับแล้วก็เกียร์ออโต้วิทยุวิทยุฟังใช้งานได้ตามปกติเนาะแล้วก็ตัวเบาะนะเป็นเบาะผ้านะครับทรงดีทรงเดิมพอเลขไมล์แค่ สี่หมื่น แล้วรถปี สิบแปด คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วห้องโดยสารบอกเลยว่ากว้างสุดกว้างนะครับพาเพื่อนไปเที่ยวได้แบบสบายๆนะครับอัดไปก็ได้เลยข้างหลังก็ได้สักประมาณสามคนนะเนาะถ้าตัวเล็กก็สี่คนแล้วก็บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันมากๆหาที่จอดเวลาไปแบบอันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวเวลาไปแบบร้านแบบว่ากึ้มเกิมกินเก๊กฮวยกันนะคันนี้หาที่จอดง่ายมากและประหยัดน้ำมันสุดๆนะทุกคนมาดูที่ ท้ายรถดีกว่าคันนี้บอกเลยว่าเป็น Yaris Ativ นะกล้องมองหลังผมจัดมาให้แล้วนะครับนี่ผมจัดให้เลยนะครับในราคา เก้าสิบ บาท และเป็นตัว E ด้วยนะครับ ปรับเขาให้ไงล่ะ กว้างมากข้างในว่ากว้างแล้วนะครับห้องเก็บของกว้างยิ่งกว่านะครับเวลาขนสัมภาระสัมภาระเพื่อนนี่ไปเที่ยวได้สบายเลยหรือว่าเป็นพนักงานบริษัทนะครับอยากออกรถนะคันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เพราะว่าอะไรเพราะว่าหาที่จอดง่ายประหยัดน้ำมันอีกนะครับตอบโจทย์เลยออกได้ทุกจังหวัดออกได้ทุกอาชีพนะครับนะมีส่งรถให้ถึงบ้านด้วยเซ็นสัญญาถึงที่นะครับทุกคนนี่มาดูมาดูอย่างคันนี้นะครับก็เป็นยาริส เอทีฟนะครับก็จะไม่มีเขาเรียกว่าอะไรไม่มียางอะไหล่แต่มีเป็นที่ปะยางนะครับปะลมยางคันนี้ก็มีให้นะครับยังไม่เคยใช้นะคันนี้บอกเลยว่าได้เหมือนป้ายแดงแล้วกันแล้วผ่อนแค่ หกพันเจ็ดร้อย บาทตลอดสัญญาเดี๋ยวพาดูเม็ดอาร์กันเลยดีกว่านะครับทุกคน ปัก คันนี้บอกเลยว่าไม่โดนชนแต่จริงๆมันก็ตรวจมาให้แล้วล่ะเดี๋ยวผมขึ้นใบ certify ให้ดูตรงนี้ปักเข้าให้นี่มาจะพาดูนะครับเพื่อความสบายใจบอกเอ้ยอันนี้มันเมคได้เปล่านี่มาดูเลยนะครับรถเดิมๆไม่เคยชนเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ว่าถ้ารถเคยชนเป็นยังไงบอกผมหน่อยเพราะไม่เคยเอามาขายนะทุกคนนั่นมาดูเลขไมล์นะครับ เดี๋ยวบอกว่าผมโม้อีกว่าไมล์สี่หมื่นมาดูนะทุกคน ปาบเขาให้ ปาบเขาให้เป็นไง เลขไมล์สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่กิโลเมตรนะครับไมล์น้อยมากกับรถปีสิบแปดนะ ตีสักป้ายแดงได้เลยแต่ว่าราคารถหวบรถหวบนะแล้วผ่อนแค่ หกพันเจ็ดร้อย บาทตลอดสัญญาอ่ะสำหรับใครนะครับที่อยากออกรถนะครับก็ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สาม หก ห้า สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ได้เลยก่อนจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆรถสวยๆราคาโคตรดีสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ